คุณผู้ชมครับคุณสุชาดาครับช่วงตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้ว่าจะเป็นการเจรจากันระหว่างคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขจากทางรัฐบาลไทยกับกลุ่มที่เรียกตนเองว่ามาราปัตตานีซึ่งเป็นผู้ที่เห็นต่างจากภาครัฐขณะที่การคุยเจรจาเพื่อสันติสุขดำเนินไปกลับเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นถึงสามครั้งในรอบสัปดาห์ฆ่าชีวิตของประชาชนผู้บริสุทธิ์ ไล่เรียงกันแต่ละลำดับครับอย่างเหตุการณ์แรก พุ่งเป้าไปที่ประชาชนบริสุทธิ์ชัดเจนเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา คนร้ายลอบยิงนายสัตตายามานักเรียนสาธิตอิสลามวิทยาลัยอิสลามศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีได้รับบาดเจ็บ ถัดมาเพียงวันเดียวคนร้ายลอบวางระเบิดในตลาดโต้รุ่งใจกลางเมืองปัตตานีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บกว่า ยี่สิบ คน หก คนที่บาดเจ็บเป็นเด็กนักเรียนและนางสาวนริศรามากชูชิตหรือว่าน้องไมายนักเรียนสาธิตมอปัตตานีบาดเจ็บสาหัสจนต้องตัดขาทิ้ง วันนี้เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเหตุสลดที่เกิดขึ้นกับบุคลากรทางการศึกษาที่ไปสอนอยู่ที่ภาคใต้ คุณครูสุณิสา บุญเย็น คุณครูชฎพร ศรีเส้งถูกลอบยิงโดยที่คุณครูสุนิสาเสียชีวิตส่วนครูชฎพรบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่เป็นครูกศน ในพื้นที่ของอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีนี่เป็นเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นตลอดสัปดาห์ทั้งทั้งที่ ตัวแทนของประเทศไทยตัวแทนรัฐบาลไทยยังอยู่ในกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขโดยแท้ครับ
ค่ะไปดูความคืบหน้าการพูดคุยสันติสุขจังหวัดชายแดนใต้นะคะซึ่งที่ผ่านมาค่ะก็มีตัวแทนคณะพูดคุยค่ะได้เดินทางไปพูดคุยกับกลุ่มผู้เห็นต่างนะคะฝั่งของพลเอกอักษราเกิดผลหัวหน้าคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขบอกว่ากระบวนการพูดคุยขณะนี้ถือว่ามีความคืบหน้าไปก็ไม่ได้เสียท่าใครด้วยขณะนี้พูดคุยกันจบแล้วแล้วก็เรื่องพื้นที่ปลอดภัยก็คุยกันแล้วด้วยต่อไปจะลงไปกำหนดพื้นที่โดยดูว่าจะเป็นพื้นที่ไหนตั้งแต่ระดับหมู่บ้านตั้งแต่เมืองจนถึงอำเภอนะคะแต่ว่าจากการที่ทีมข่าวนาวยี่สิบหกค่ะตรวจสอบไปถึงนายสมแอท่าน้ำซึ่งเป็นอดีตแกนนำขบวนการพูโลที่ได้เคยได้รับการพักโทษก็ให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งซึ่งขัดแย้งกับที่พลเอกอักษราให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะบอกว่าการพูดคุยเพื่อกำหนดพื้นที่ปลอดภัยยังไม่ได้ข้อยุติเลยทั้งๆที่กลุ่มมีกลุ่มที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะประเด็นเรื่องขอบเขตพื้นที่ว่าตกลงแล้วพื้นที่ไหนที่จะกำหนดเป็นพื้นที่ปลอดภัยกันแน่ค่ะ
ครับที่ผ่านมาตัวแทนรัฐบาลไทยเสนอ safety zone หรือว่าพื้นที่ปลอดภัยในระดับอำเภอ มุ่งไปที่อำเภอเจาะไอร้องก่อนที่นราธิวาสแต่ฝ่ายที่พูดคุยมองว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่เกินไปเคยมีการตกลงหารือกันในกลุ่มย่อยว่าน่าจะกำหนดเป็นระดับหมู่บ้านไปเท่านั้น ซึ่งกลุ่มที่อ้างตนที่ชื่อมาราปัตตานีนี้เป็นกลุ่มที่รวมกันจากผู้เห็นต่างของรัฐหกกลุ่มคือกลุ่มพูโล บี ไอ พี พี กลุ่ม จี เอ็ม พี เป็นต้น ผู้ที่เชี่ยวชาญและผู้ที่เกี่ยวข้องวิเคราะห์ว่าปัญหาของการรวมหลายกลุ่มเข้าด้วยกันก็จะมีประเด็นเรื่องของเอกภาพทางความคิดเป็นประเด็นใหญ่ ส่วนความคืบหน้าเหตุการณ์ยิงคุณครูกศน.ที่อำเภอมายอจังหวัดปัตตานีที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดสันนิษฐานเบื้องต้นสำหรับคนร้าย ที่คุณผู้ชมเห็นในหน้าจอขณะนี้
ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์หนึ่งคนซ้อนท้ายหนึ่งคนคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็คือนายซอรือขออภัยครับนายซอบือรีเจเหแนวร่วมก่อความไม่สงบมีหมายจับอยู่ทางด้านความมั่นคงอยู่แล้วห้าหมายภูมิลำเนาเป็นคนปัตตานีส่วนคนที่นั่งซ้อนท้ายคาดการว่าจะเป็นนายมาหามะสะอิแนวร่วมก่อความไม่สงบในพื้นที่ที่มีหมายจับเกี่ยวกับความมั่นคงหนึ่งหมายครับ
ค่ะและเหตุความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะคะทำให้มีผู้บริสุทธิ์โดยเฉพาะคุณครูต้องสังเวยชีวิตให้กับผู้ก่อเหตุเป็นจำนวนมากค่ะฝั่งของคุณบุญสม ทองศรีพรายประธานสมาพันธ์ครู สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมั่นใจว่าเป็นประเด็นความมั่นคงและครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่คุณครูกศน.ตกเป็นเป้าสังหารซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความเศร้าสลดเป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะครูที่เสียชีวิตลงพื้นที่เพื่อไปย้อมสีผ้าดำให้กับชาวบ้านในทุกวันค่ะส่วนตัวเลขของครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนใต้เขารวบรวมตัวเลข สิบสอง ปีที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้รวมแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ รายได้รับบาดเจ็บอีกกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รายค่ะ
ถ้าลองหารเฉลี่ยคุณครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ท่านที่เสียชีวิตตลอด
ค่ะ
สิบสอง ปีที่ผ่านมา นั่นหมายถึงปีหนึ่งมีคุณครูที่เสียชีวิตมากกว่า สิบ คนด้วยกัน
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือครูเหล่านี้คือครูผู้จะที่จะประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับบุคคลในเยาวชนในพื้นที่ภาคใต้ด้วย